สวัสดีครับ เมื่อวานน้องบอสไปทำบุญกับแม่กับพ่อครับ ทุกๆวันพระแม่จะมาทำบุญครับ ส่วนน้องบอสถ้าเป็นวันหยุดไม่ได้มาครับ เมื่อวานเป็นวันเกิดพ่อด้วยครับ พ่อเลยตื่นมาทำบุญกับน้องบอสครับ น้องบอสมีความสุขมากๆเลยครับ พอไหว้เสร็จน้องบอสก็ไปทำงานที่โชว์รูมกับแม่ครับ Happy Birthday นะครับ นายพรชัย นายพรชัยก็คือพ่อน้องบอสเองครับ ตอนเลิกงานน้องบอสก็แวะไปหาน้องอ้วนครับ ทุกคนดูเด็กอ้วนนะครับ น่ารักมากเลย น้องบอสก็เดินโลตัสกับพี่ข้าวหอมกับน้องข้าวฟ่างกับน้องบอสครับ น้องบอสก็ไปเลือกขนมที่น้องบอสชอบครับ ทุกคนลองทายเข้ามาซิน้องข้าวฟ่างน้ำหนักกี่โล น้องบอสคิดว่าไม่ต่ำกว่า 30 โลครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้น้องบอสลงสองคลิปเลย มีคลิปทำแหนมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนน้องบอสนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ